คิมเบอร์ลี่ใส่ชุดบิกินี่เซ็กซี่ทะลุชุดตาข่าย หมากถึงกับไม่อนุญาตให้โพสต์ สุดจริงๆสำหรับทริปไปเที่ยวล่าสุดของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ที่ควงหวานใจอย่างหนุ่มหมากปริญไปเที่ยวทะเลด้วยกันหลายวัน ซึ่งทริปนี้นอกจากคนจะลุ้นว่าอาจจะได้เห็นช็อตที่หมากขอคิมแต่งงานแล้ว ก็ยังได้ชมความแซ่บของคิมเบอร์ลี่กันแบบจุใจ ซึ่งสาวคิมเบอร์ลี่ปล่อยภาพสวยๆ ใส่ชุดว่ายน้ำที่บอกเลยว่าเดือดมาก แซ่บให้เห็นกันเต็มๆตา ซึ่งชุดก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่บอกว่าหมากใจดี อนุญาตให้ลงรูปได้ ภาพบนเรือนั้นเรียกว่าเป็นภาพที่ฮอตมาก จนทุกคนที่เห็นต้องกดไลค์กันรัวๆ และมาภาพล่าสุดที่คิมเบอร์ลี่เสิร์ฟภาพแซ่บๆกันตั้งแต่เช้า กับภาพที่คิมเบอร์ลี่เดินชิลอยู่นั้น แต่ที่สะดุดตาก็จะเป็นชุดบิกินี่สีเขียวสะท้อนแสง ที่เซ็กซี่ทะลุชุดตาข่ายออกมาเลยทีเดียว แซ่บทะลุมาแต่ไกลจริงๆงานนี้ทำเอาชาวเน็ตซูมกันตาแตก ถึงกับขยี้ตากันรัวๆ คิมเบอร์ลี่หุ่นดีมาก นี่ขนาดโชว์ให้เห็นแค่ด้านข้างไกลๆ ยังเซ็กซี่ขนาดนี้ เสียดายว่าคิมเบอร์ลี่บอกว่าชุดนี้ไม่อนุญาตให้โพสต์ได้ใกล้ๆกว่านี้แล้ว